ใจเย็น ใจเย็น
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
โปรดสงบลง
ที่นี่คือที่ไหน
นั่น
ฉันอยู่ที่ไหน
เวลลินเป็นอะไร
การแตะนั้นมีประโยชน์อะไร ใจดีหน่อยริชาร์ด
การเห่าของคุณทำให้เกวนหยุด ซิปมันซะ
ขอโทษ ฉันเสียใจ ขอโทษ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เราอยู่ที่นั่นจริงๆ
ดี เพราะไอ้บ้าคนนี้มันต้องเข้าโรงพยาบาลชัด ๆ
ขวา คุณลดลงไปเยอะมาก ของฉันอยู่ไหนกระเป๋าสตางค์ โอ้พระเจ้า
พระเจ้าช่วย
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ
คุณกำลังสับสนอาการกระทบกระเทือนทางสมองหรืออะไรหรือเปล่า เราจะไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ไม่วะ คุณเชื่อมันหรือไม่
พบกระเป๋าเงินของฉันแล้ว
ยอดเยี่ยม มาช่วยหน่อยเถอะ เร็ว คุณเป็นคนแปลก คุณหายใจเข้าลึกๆได้ไหม ปิดพอแล้ว